เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ
สิบสามคุณพิธาจะได้เป็นนายกไหมยังมีโอกาสครับยังมีครับ นะ โดยหลักของการเจรจาต่อรองยังมีครับ นะและเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยหลักการเจรจาต่อรองเนี่ยเขาก็ดูว่าสวได้ไหมถ้าสวสมมุติว่าไม่ได้ เขาก็ต้องมีแผนสองแล้วพรรคก้าวไกล นะก็คือว่าเขาก็ต้องเอาเสียงมาจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียง แล้วคุณเชื่อเถอะ มันมีพรรคบางพรรคที่มีคะแนนเสียงประมาณเจ็ดสิบเอ็ดคนน่ะ คนนั้นน่ะไม่แน่นะ ถึงเวลาเนี่ย เขาสามารถพลิกขั้วได้ จำได้ไหมเนวินน่ะเนวิน เนวินน่ะ พลิกขั้วไปอยู่กับอภิสิทธิ์และอภิสิทธิ์ได้เป็นนายกอ่ะมันจบแล้วครับนายครับ ผมจำเป็นจะต้องเข้าร่วมรัฐบาลกับอภิสิทธิ์จำได้ไหม ให้ระวังพรรคนี้สวถ้าไม่เลือก พิธาเป็นนายก ให้จับตาเนวินผมบอกแค่นี้ สั้นๆคราวที่แล้วก็งดออกเสียงหรือเปล่าล่ะ ตอนเลือกรองประธานสภาน่ะวิทยาแก้วพระใดอ่ะ จาก นะเจ็ดสิบเสียงอ่ะงดออกเสียงหรือเปล่า ให้ระวัง ผมยังเชื่อมั่นในการเจรจาต่อรองของพรรคก้าวไกลว่าเขา มีกลยุทธ์ในการเจรจาสวไม่เลือก อย่าลืมภูมิใจไทย อย่าอย่าทำไปเล่นนะครับเจ็ดสิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยอย่าลืมนะครับ นะอย่าลืมผมบอกไว้ถึงจุดสุดท้ายแล้วภูมิใจไทยอนุทินอาจจะบอกว่า ผมจำเป็นจะต้องเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่าผมจำเป็นจะต้องทำตามมติมหาชนหรือเปล่าเข้าร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล ยกมือให้ พิธาเป็นนายกไหมเพื่อให้เป็นไปตามมติของมหาชนผมต้องยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าลองดูนะเนวินสมัยก่อนเขาก็กลับจากอยู่กับทักษิณก็กลายมาอยู่กับอภิสิทธิ์จำได้ไหม เพราะฉะนั้น ผมไม่ต้องเอาข่าววงในวงนอกหรอกผมก็มีแต่ผมไม่พูดแต่ผมจะพูดอธิบายว่าการเจรจาต่อรองเนี่ย ถ้าสววันที่สิบสามจบก็จบแต่ถ้าไม่จบอย่าลืมนะครับภูมิใจไทยครับเจ็ดสิบเอ็ดเสียงครับ ภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้านอ่ะผมบอกแค่นี้ เราเราไม่ต้องเอาข้อมูลวงในวงนอกนะ ภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ได้ถนัดเป็นฝ่ายค้านก็เป็นแต่ฝ่ายรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไปยกมือให้พิธาเนี่ย พิธาก็ได้เป็นนายกไหมล่ะเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเกินไปตั้งโอ้โห หกเจ็ดเสียงอ่ะ นี่ผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่กินความเจริญและพิธาได้เป็นนายกเนี่ยมันยังมีอีกเยอะ อย่าไปฟังไอ้สวสวะบางคน มาเห่ามาหอนออกทีวีบอกไม่มีใครเลือกอะไรต่างๆอย่าไปฟังไอ้คนพวกนี้เชื่อสิมีโอกาสสูง เชื่อที่มีโอกาสสูง นะครับเชื่อ มีโอกาสสูงการเจรจาต่อรองมันทำได้หมดผมเป็นผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองใครจะเชิญไปสอนได้เลย นะครับ ระวัง จะมีอ่าสสจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไม่แน่นะอาจจะมายกมือได้มันเป็นไปได้หมดมันขึ้นอยู่กับการเจรจาต่อรองเพราะฉะนั้น อย่า อันนี้หมายถึงว่าผมไม่ได้บอกว่าวงในวงนอกแต่กำลังอธิบายว่าการเจรจาต่อรองมันเป็นไปได้หมดการยกมือให้ไม่ร่วมรัฐบาลก็ได้ นะสมมติภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงยกมือให้ก็จบพิธาได้เป็นนายกยกมือให้แต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ได้ไม่ใช้มติพรรคก็ได้ นะอิสระก็ได้มันมันทางออกมันเยอะสวก็เหมือนกัน นะคนที่เขาชอบเพื่อไทยก้าวไกลฝ่ายค้านก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีมันต้องสองร้อยห้าสิบ แล้วก็คนที่แต่งตั้งมาประยุทธ์ประวิตรก็กำลังจะหมดอำนาจรับใช้สองคนนี้มานานแล้วเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจเลือกก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสพิธายังมีอีกเยอะ นะครับ อืมนะครับ นะมันมีอีกเยอะรายละเอียดผมบอกเลยนะ นะครับหรือการต่อรองเช่นไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ได้ยังมันยังมีช่องทางมีอะไรอีกเยอะในการที่จะทำให้สวยกมืออีกเยอะ การเจรจาต่อรองอีกเยอะมันไม่ใช่ไอ้สวสองสามคนที่มาเห่ามาหอนอะไรไม่ใช่อย่าไปฟังมันเยอะไอ้นั่นน่ะเหม็นขี้ฟัน เหม็นขี้ฟัน อย่าไปฟังมันไอ้สองสามคนมีแค่สองสามคนไอ้หน้าเดิมๆพูดจาเนี่ยไม่อายลูกอายหลานไอ้ปล่อยมันไปไอ้นั่นน่ะ ไอ้สองสามคนสี่ไม่เกินสี่ห้าคนที่มาออกทีวีอะไรเนี่ยปล่อยมันไปพวกเนี้ย มันมันไม่ได้มีอำนาจอำนาจอะไรเลย นะมันจะไม่เลือกพิธาก็เรื่องมันแต่สวยังสามารถคุยได้ นะคนที่เขาจิตจิตใจเป็นประชาธิปไตยก็มี มันยังมีโอกาสอีกเยอะ นะครับรอถึงวันที่สิบสามเดี๋ยวก็รู้เพราะประชาชนก็เลือกพิธาทุกคนไปที่ไหนก็พิธา พิธานายกพิธา ชุกรู อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาส ก็ว่ากันไปครับ ก็รอ นะครับ รอพิธาเข้ามาเป็นนายกนะถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกก็ลำบากกับบ้านเมืองไม่เปลี่ยนแปลงพิธาก็ต้องเดินสายบอกประชาชนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว นะครับใกล้แล้ว ให้ประชาชนเป็นกำลังใจถึงเวลาเดี๋ยวก็ดูฮะบางคนบอกว่า ไปยุยงให้ประชาชนลงถนนไม่หรอกประชาชนก็จะลงถนนมันจะมีความผิดอะไรถ้าเขาชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ นะมันจะไม่มีใครล้มตายหรอกยกเว้น นะพวกมึงไปยิงเขาเขาถึงตายเขาชุมนุมประท้วงไม่มีใครตายหรอกครับ ถ้าชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายแล้วก็นะก็ขออนุญาตชุมนุมซะหน่อย แต่ถ้าประชาชนจะตาย จะนองเลือดก็เพราะอะไรเพราะมันก็จะมีตำรวจทหารที่ได้รับคำสั่ง มา ยิงประชาชนหรือเปล่าถึงประชาชนถึงตาย นะครับ อืมนะครับ พูดถึงธาริตเพ็งดิตบ้างอาจารย์ธาริตเพ็งดิตพูดไปแล้วครับก็คือธาริตบังดิตเนี่ยโดนศาลฎีกาตัดสินสองประเด็นหนึ่งไม่มีอำนาจในการสอบสวนสุเทพ อภิสิทธิ์เพราะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ดันไปสอบสวนและไปแจ้งข้อกล่าวหาและตัวเองได้ประโยชน์คือได้อยู่ในตำแหน่งอธิบดีอีกหนึ่งปีศาลก็เลยจำคุกก็แค่นี้เพื่อไปแกล้งเขา สิ่งที่ธาริตไปพูดหน้าศาลกับในคำพิพากษานี่คนละเรื่องหนังคนละม้วน ที่จะไปยืนวิพากษ์วิจารณ์ศาลนี่คนละเรื่องเลยนะพอใกล้ติดคุกแล้วก็จะไปอ้างประชาชนอ้างคนตายเก้าสิบเก้าศพไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ คนที่จะดำเนินคดีสุเทพกับอภิสิทธิ์คือปปชไม่ใช่ธาริตแต่ธาริตไปแกล้งเขาตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่ ไปแกล้งเขาไปแจ้งความเขาดำเนินคดีเขาแลกเปลี่ยนกับการได้ตำแหน่งนี่คำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินแบบนี้ สมัยอภิสิทธิ์บอกว่าอภิสิทธิ์ทำถูกต้องแต่พอมายิ่งลักษณ์บอกว่าอภิสิทธิ์ทำไม่ถูกต้องมันกลับหลังหันศาลฎีกาก็เลยมองว่าเอ้ยเองไปแกล้งเขาแค่นั้นเองครับไม่ได้เกี่ยวกับคนตายเก้าสิบเก้าศพชุกรู ชุกรูนะครับต้องรู้ทันธาริต ต้องรู้ทันธาริตครับติดตามข่าวสารต้องรู้ทันธาริต นะครับนะ เพราะธาริตก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย อยู่กับมาร์กก็บอกมาร์กหล่ออยู่กับ ใครว่ายิ่งลักษณ์ก็บอกยิ่งลักษณ์สวยก็คิดดูว่า นะเปลี่ยนสีไปเรื่อยอ่ะ ทำไปทำมาก็ไปไงไปเล่นอ่าอภิสิทธิ์กับอ่ากับสุเทพไม่มีอำนาจไปแกล้งเขา นะครับสุดท้ายก็ติดคุกก็ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมล่ะ เออนะสมควรติดคุกหรือเปล่าเราพี่น้องคิดดูอ่ะ ก็มันชัดเจนในคำพิพากษามันชัดเจนกับสิ่งที่ธาริตพูดหน้าศาลคนละเรื่องคุณใกล้จะติดคุกแล้ว คุณบอกให้คุณจะมาเปลี่ยนตัวผู้พิพากษาตอนคุณจะติดคุกแล้วอ่ะคิดดูอ่ะทำไมคุณไม่เปลี่ยนตั้งนานอ่ะ อ้าง อ้างอ้างประชาชนตายเก้าสิบเก้าศพก่อนหน้านี้ทำไมไม่อ้างทำไมคุณจะมาอ้างก่อนติดคุกอ่ะคุณจะเอาประชาชนไปบังหน้าหรือเปล่าจะไปเรียกร้องมวลชนไหมเพราะว่าธาริตถ้าคุณเป็นคนดีจริงอะไรจริงอ่ะ ห่วงใยประชาชนเก้าสิบเก้าศพอ่ะ คุณอ่ะต้องออกมาพูดนานแล้วคุณออกมาพูดเพราะว่าคุณกำลังจะติดคุกหรือเปล่าประชาชนเขาก็รู้ทันหรือเปล่า นี่ชัดเจนนะเพราะนะเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปบิดเบือนคำตัดสินของศาล นะศาลฎีกาเขาตัดสินชัดหนึ่งไม่มีหน้าที่แต่ไปสอบสวนเขาไปแจ้งข้อหาเขาไปกลั่นแกล้งเขาเขาไม่ได้ทำผิด และตัวเองคุณได้ประโยชน์ศาลก็จำคุกก็สมควรแล้วหรือเปล่าสองปีสมควรไหม เป็นอธิบดีเป็นอัยการเก่าติดคุกสมควรไหมผู้พิพากษาอยู่ในคุกก็มีไปตบทรัพย์อ่ะ ผู้พิพากษาภาคแปดน่ะ ก็ติดคุกไป สมควรอ่ะความรู้ก็ดีอะไรก็ดีแต่ทำผิดเสียเองสมควรติดคุกไหมครับ พี่น้องครับ นักร้องต่างๆจะติดคุกไหมก็แล้วแต่มีใครไปแจ้งความใครเสียหายก็ไปแจ้ง เออนะ บางคนก็บอกสมน้ำหน้ามัน นะครับแล้วคนที่ตายก็เรียกร้องอะไรก็ต้องไปปปชครับต้องไปฟ้องศาลนะฮะ กกตจะติดคุกไหมถ้าทำผิดก็ติดคุกครับถ้าไปกลั่นแกล้งพิธาก็ติดคุกครับก็ไม่รู้ว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่า ทาริศเสียผู้เสียคนแล้วใช่ไหมจบแล้วติดคุก จะมาหลอกเสื้อแดงหรือเปล่านะสวที่ไม่โหวตสมควรถูกลงโทษไหมครับ เรื่องเงินอะไรออกจากบัญชีแต่อายัดทันแต่ยังไม่ได้เงินครับหกเดือนแล้วทำไงครับต้องไปฟ้องศาลเนี่ยธรรมชา คนสั่งยิงประชาชนต้องติดคุกไหมอันนี้ก็ต้องไปปปช ไปปปชนะครับแล้วก็ส่งศาลนะครับหรือไม่แล้วก็ฟ้องแพ่งตอนนี้กฎหมายยังไม่มีรอเพื่อไทยเขาแก้อยู่ศีระ ให้ตัดหัวจริงไหมก็ต้องไปถามมันเองอะศีระ นะ ผมว่าเขาพูดเขาพูดเอาสนุกมั้งศีระ นี่สองวันเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินข้าวบ้านศีระในฐานะเพื่อนฝูงกันไปนั่งไลฟ์สด เดี๋ยวผมจะเอามีดไปตัดหัวศีระมาให้ดีไหมครับ เพราะศีระบอกว่า ถ้าพูดแล้วไม่เป็นความจริงให้เอามีดมาตัดหัวได้เลยเดี๋ยวผมจะเตรียมมีดไปตัดหัวศีระมาส่งให้